พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่หนึ่งสิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณแคที แอปเปิลตัน นิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง บราวนี่ช็อกโกแลตชิพ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมกาลาเทียบทที่หก ข้อสอง จงช่วยรับภาระของกันและกัน ท่านจึงจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ คุณแคที แอปเปิลตัน เป็นพยานว่า
เมื่อดิฉันยังเด็ก คุณแม่มักจะทำบราวนี่ช็อกโกแลตชิพที่เป็นของหวานที่อร่อยที่สุดของเธอให้ดิฉันกินบ่อยๆ บางครั้งเราจะนั่งคุยกันไปกินขนมหลังเลิกเรียน ในช่วงมัธยม เพื่อนของดิฉันคนหนึ่งตั้งครรภ์เมื่ออายุ สิบหก ปี แม่ของเพื่อนบางคนตกใจ และดิฉันยังจำคำพูดที่ไม่เห็นด้วยของพวกเขาได้ แต่ขณะที่คุณแม่ทำขนมบราวนี่ช็อกโกแลตชิพกระทะหนึ่ง ก็คุยกับดิฉันว่าจะช่วยเหลือเพื่อนคนนั้นอย่างไร คุณแม่แนะนำให้เราเป็นเจ้าภาพจัดงานอาบน้ำเด็ก ให้กับเพื่อนที่ตั้งครรภ์ใกล้คลอดคนนี้ และเชิญเพื่อนบางคนมาที่บ้านของเรา เพื่อวางแผนการเลี้ยงเด็ก พิธีการอาบน้ำเป็นการจัดเลี้ยงสังสรรค์กัน บรรยากาศน่ารักมาก เพื่อนของดิฉันและแม่ของเธอถึงกับน้ำตาซึมด้วยความประทับใจ ดิฉันได้เรียนรู้ผ่านสิ่งที่คุณแม่ทำขนมบราวนี่ มีความสำคัญมากที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในชีวิตทางการอธิษฐาน และไม่ปล่อยให้ความท้อแท้ มาขัดขวางการค้นหาความชื่นชมยินดีนั้นได้ ในฐานะผู้ปกครอง ดิฉันได้สานต่อประเพณีการทำบราวนี่ช็อกโกแลตชิพและสนุกกับวงสนทนาภายในบ้านของเราเมื่อมีการเสิร์ฟบราวนี่ การหวนคิดถึงความทรงจำของการคุยกันในสมัยเด็กๆ เป็นสมบัติล้ำค่าที่เป็นพร ให้แบ่งปันกันตอนมารวมตัวกินที่โต๊ะอาหารของครอบครัวเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ประเพณีที่น่ารักสามารถช่วยให้ข้าพเจ้าติดต่อกับผู้อื่นและกับพระเจ้าได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อพ่อแม่วัยรุ่น ข้าแต่พระบิดาบนสวรรค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในการแสดงความรักต่อผู้อื่น ข้าพระองค์ทั้งหลายสัญญาว่าจะรักพวกเขาแบบพระคริสต์ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายติดตาม อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ